ช่วงนี้ค่ะ ช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณทวีศักดิ์คิ้วทองค่ะ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เรื่องของการอาสาช่วยเหลือประชาชน แล้วก็ดูแลความปลอดภัยช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณพิริยาพรกับคุณปณิสรานะครับผู้ดำเนินรายการและท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านครับ
ค่ะ ค่ะ ท่านผอคะสำหรับเรื่องของที่มาโครงการเรื่องขนส่ง-อาชีวะอาสาช่วยประชาชนเป็นยังไงบ้างคะ อยากให้ท่านเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ เอ่อ เรื่องของโครงการนี้จริงๆแล้วอาชีวะเราก็ดำเนินการมา นานหลายปีแล้วนะครับ นับนับสิบปีได้แล้วครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องทั้งนโยบายของรัฐบาลนะครับ นโยบายของทางกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ มีท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบนะครับ เป็นรัฐมนตรีว่าการ แล้วก็ทางสอสเองหรืออาชีวะนะครับ โดยท่านเลขาธิการท่านยศพลเวนุกุเศษเนี่ยก็ให้น้องๆอาชีวะจากสถานศึกษาทั่วประเทศนะครับ ซึ่งมีจิตอาสาอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีความรู้ทักษะนะครับ ในเรื่องของการ ซ่อมบำรุงตรวจเช็ครถนะครับ รวมถึงบริการอื่นๆที่จะให้ประชาชนมีความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ออกไปช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่มีภัยพิบัตินะครับ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆของบ้านเมืองนะครับ ช่วงเทศกาลก็ทั้งปีใหม่นะครับ แล้วก็เทศกาลสงกรานต์เราก็จะมีน้องๆอาชีวะอาสานะครับ ออกไปช่วยกันปีนี้เราก็มี โครงการนี้นะครับ ตามนโยบายโดยร่วมมือกับทาง กรมการขนส่งทางบก และก็มีสถานประกอบการ หลายสถานประกอบการนะครับ รวมถึงภาครัฐภาคเอกชนอีกหลายหน่วยงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วรายละเอียดของโครงการล่ะคะท่านคะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ เอ่อ เรื่องรายละเอียดของโครงการเนี่ย เราก็ได้จัดตั้งศูนย์ บริการตรวจเช็คซ่อมรถให้กับประชาชน ในช่วงตอนนี้ก็ถือว่ามีการขยายแล้วนะครับ ตั้งแต่ วันนี้นะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึง วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เป็นสิบวันอันตรายนะ
ค่ะ
ตามนโยบายของทางรัฐบาลนะครับ เราก็มีการตั้งจุดบริการตามถนนสายหลัก ถนนสายรองทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็มีน้องๆที่อยู่ที่ศูนย์อาชีวะ ขนส่งอาสาช่วยประชาชนนะครับ เราตั้งชื่อศูนย์ว่าอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็บริการ ช่วยเหลือประชาชนในการตรวจเช็ครถ นะครับ โดยหลักในเราตรวจเช็ครถ จักรยานยนต์รถยนต์นะครับ แล้วก็ยังมีการบริการอื่นๆ เช่น บริการเครื่องดื่มน้ำดื่ม นะครับ มีผ้าเย็นมีกระโปรงกาแฟนะที่จะพักคนไปด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งบางทีคนก็ขับรถระยะทางไกลๆเมื่อยล้า เราก็มีน้องๆนะคอยบริการรวมถึงแนะนำเส้นทางด้วยนะครับ บางท่านอาจจะเดินทาง มาจากทางภูมิภาคอื่นอาจจะไม่ชำนาญเส้นทางนะครับทางอาจารย์น้องๆที่ศูนย์เนี่ยเขาเป็นคนในพื้นที่เขาสามารถที่จะช่วยเหลือบริการให้คำแนะนำเพื่อให้เดินทางได้อย่างปลอดภัยนะครับ
ค่ะ จุดสังเกตค่ะว่าถ้าประชาชนผ่านไปแล้วเอออยากจะรู้ว่าจุดที่ตั้งให้บริการประชาชนจุดสังเกตมีอะไรบ้างคะท่านคะ
จุดสังเกตง่ายๆนะครับ คือเป็นบริการของอาชีวะก็จะเขียนชื่อไว้เลยนะครับว่าอาชีวะอาสานะครับ นะก็มีสัญลักษณ์ของทางอาชีวะอยู่เต็นท์ก็จะใช้เต็นท์สีส้มนะครับนะหรืออาจจะสีอื่นบ้างนะครับบางจุดอาจจะเป็นสีม่วงนะครับหรือขาวอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรามีป้ายนะครับนะที่ศูนย์เนี่ยก็จะบอกไว้ทาง
ค่ะ
ขาเข้าขาออกนะฮะเป็นระยะตั้งแต่ ระยะหนึ่งกิโลห้าร้อยเมตรนะครับก่อนจะถึงศูนย์เนี่ยก็จะมีป้ายบอกครับหรือจะเข้าไปเช็คดูในแอปพลิเคชันของทาง
ค่ะ
อาชีวะก็ได้นะครับเรามีแอปพลิเคชันของอาชีวะที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาชีวะอาสา ไลน์ Official Facebook อาสานะครับ
ค่ะ
เว็บไซต์อาชีวะอาสาก็ก็สามารถที่จะไปเช็คตำแหน่ง จี พี เอส นะครับแล้วก็ กดนะเพื่อจะไปที่ศูนย์ที่ใกล้ที่สุดนะครับก็จะสะดวกนะครับ
ค่ะ พอสังเกตพอเห็นป้ายปุ๊บ ถ้าจะเข้าไปใช้บริการก็คือตรงเข้าไปใช้บริการได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใช่ไหมคะท่านคะ
ครับใช่ครับการบริการของน้องๆอาชีวะทั้งหนึ่งร้อยสิบจุดนะในเจ็ดสิบเจ็ด ทั่วประเทศนะครับก็
ค่ะ
บริการฟรีทุกอย่างนะครับ
อืม
น้องๆก็จะมี การรับลงทะเบียนครับ ก็แสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือหลักฐานอย่างอื่นเช่นใบขับขี่อะไรก็ได้นะครับนะให้น้องๆก็ได้ลงทะเบียนเพื่อจะสรุปรายงานแล้วก็ มีการตรวจเช็คตามมาตรฐานนะครับอย่างเรื่องรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เราก็จะมีจุดตรวจเช็คนะครับเช็คดูของเหลวทั้งหมดอย่างรถยนต์น้ำมันเบรกน้ำมันคลัตช์น้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับน้ำหม้อน้ำ
ค่ะ
นะอุปกรณ์ต่างๆนะลมยางนะครับนะก็เพื่อความปลอดภัยตามมาตรฐานนะการตรวจเช็ครถ ทั่วๆไปนะครับ อันนี้ในส่วนของรถก็จะมีการบริการโดยน้องๆสาขาวิชาช่างยนต์แล้วก็มีท่านอาจารย์ คอยกำกับดูแลหรือมีท่านผู้อำนวยการท่านรองผอ.ที่ของวิทยาลัยนั้นนะครับจะอยู่คอยต้อนรับแล้วก็ดูแลท่านอยู่นะครับ ฟรีทุกอย่างนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆแล้วก็
ค่ะ
เครื่องดื่มกาแฟผ้าเย็นหรือบางเต็นท์อาจจะมีเรื่องของบริการ นวดผ่อนคลายนะครับบางทีท่านได้พักรถเช็ครถแล้วก็ได้ผ่อนคลายไปด้วยซึ่งพักคนก็สำคัญนะครับองค์
อืม
ค่ะ
ประกอบของความปลอดภัยซึ่งเราก็ทราบดีว่าเรื่องคนเรื่องรถเรื่องถนนเนี่ยต้องพร้อมให้เกิดความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ และในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยเอ่อบริการประชาชนล่ะคะ ทางหน่วยงานอาชีวะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะท่านคะ
ครับณ ณ จุดตรงที่จุดบริการทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบจุด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดตรงนี้ก็มีน้องๆเจ้าหน้าที่คอย ดูแลให้บริการอย่างเต็มที่นะครับท่านเลขาธิการท่านยศพลเวนุโกเศษนี่ก็รับนโยบายมาจากท่านรัฐมนตรีว่าการท่านเพิ่มพูนชิดชอบนะครับว่าเราจะต้องบริการให้ประชาชนมีความปลอดภัยนะครับนะน้องๆก็ได้ฝึกปฏิบัติไปด้วยนะเรื่องจิตอาสาต่างๆนะครับอาชีวะไม่ได้นิ่งนอนใจครับตรงนี้เราทำอย่างเต็มที่เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มนะครับแล้วบางจุดเนี่ยเราอาจจะขยายไปจนถึงเที่ยงคืนด้วยนะครับที่เป็นจุดหลักรวมถึงพวกรถ ที่เสียนะครับในใน
ค่ะ
ช่วงการเดินทางในระยะประมาณกิโลเมตรเนี่ยเราก็จะมีหน่วยเคลื่อนที่นะครับออกไปช่วยเหลือนะครับนะอย่างเช่นแบตเตอรี่หมดนะหรือเกิดยางแบนนะครับนะเกิดฉุกเฉินอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
นะ น้องๆก็จะ สามารถ เอารถโมบายนะครับที่จุดบริการหรือตามวิทยาลัยต่างๆที่ท่านรัฐมนตรีว่าการท่านเลขาธิการท่านได้มอบหมายไปแล้วไปช่วยเหลือนะครับก็ท่านสามารถที่จะ สอบถามไปที่ศูนย์บริการตรงจุดต่างๆทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบจุดซึ่งดูผ่านแอปพลิเคชันที่ผมนำเรียนเมื่อสักครู่ได้นะครับถ้าเกิด
ค่ะ
มีเหตุฉุกเฉินจริงๆนะครับรวมถึงรถไฟฟ้าด้วยครับที่จะ เกิด มีเหตุฉุกเฉินแบตเตอรี่หมดนะครับต้องการการช่วยเหลือถ้าเราสามารถที่จะช่วยเหลือได้เราก็จะช่วยเหลือทันทีแต่ถ้าจำเป็นต้อง ให้ทางตำรวจนะครับนะหน่วยงาน ฝ่ายปกครองนะหรือกู้ภัยนะที่จะมาช่วยเราก็จะประสานให้ครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ท่านผอคะสำหรับ ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนช่วงปีใหม่นี้ค่ะ อยากให้ท่านฝากหน่อยค่ะว่า ประชาชนที่จะใช้รถใช้ถนนในการเดินทางช่วงปีใหม่ค่ะ
ครับก็เรื่องอุบัติเหตุของประเทศเราก็ ถือว่าอยู่ในอันดับสูงอยู่นะครับนะเราก็ต้องช่วยกันรณรงค์นะครับอาชีวะก็เป็นจิ๊กซอว์หนึ่งนะครับผมคิดว่าที่จะมาช่วยเรื่องนี้เพราะเราก็เป็นกรรมการเรื่องของความปลอดภัยทางถนนอยู่ด้วยนะครับก็อยากให้เราช่วยกันนะครับแล้วก็ลดอุบัติเหตุให้ได้ตามเป้าหมายที่ทางรัฐบาลภาครัฐภาคเอกชนนะครับเราได้ตั้งเป้าร่วมกันนะครับทำให้เกิดการสูญเสียและก็ที่สำคัญที่สุดคือการสูญเสียทางด้าน ครอบครัวนะครับชุมชนสังคมผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยนะครับซึ่งไม่สามารถประเมินค่าได้นะครับตรงนี้เราก็อยากให้ มีความปลอดภัยนะครับแล้วก็ทุกท่านไปถึงที่หมาย ด้วยความปลอดภัยฉลองเทศกาลปีใหม่กันอย่างมีความสุขนะครับอาชีวะก็จะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับถ้า ในช่วงนี้มีเหตุอะไรต่างๆหรือจะเข้าไปตรวจเช็คท่านก็สามารถเข้าไป ทั้งหนึ่งร้อยห้าสิบจุดทั่วประเทศได้ฟรีนะครับตาม ที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้นะคะ รายการต้องขอขอบพระคุณค่ะ คุณทวีศักดิ์คิ้วทอง ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษามากนะคะ ที่ท่านมาร่วมพูดคุยเช้าวันนี้ค่ะ
ครับยินดีครับครับขอบพระคุณครับสวัสดี
ค่ะถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
ครับครับสวัสดีปีใหม่ครับขอให้
ค่
ค่
มีความ
ะ
ะ
สุขโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ